สวัสดีครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี่ ตี กบเป็นติดต้นไม้ติดอะไร ขาดเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้ ก็เลยจะมาดัดเบ็ดใหม่พอดีครับ ได้โอกาส ก็เลย แนะนำเพื่อนๆสักนิดนึงครับ ไปซื้อเบ็ดมาครับ ห้าโอ พอดีพอดี เดี๋ยวเป็นดัดเบ็ดชุดนะครับ จะมาเตะทำไมล่ะ ดัดเบ็ดชุดให้ได้แบบนี้ อันนี้ซื้อมานะครับ
อี
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มีลวดมีเทียนนะครับ ลวดไว้ทำสนับ สนับ แล้วก็เครื่องมือทั้งหลายแหล่ ครีมตัดครีมดัดนะครับ ไม่ยาก ลนให้มัน ร้อนนะครับ เพราะพวกนี้มัน แข็งแต่มันเปราะนะครับ เวลาไปบิดไปอะไรมันแล้วมันแตกง่าย มันหักเลย เสียของนะครับ นี่ ขนาดลนไฟนะครับ ยังหักเลย เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่าง ที่ไม่ดี <laughs> เทียนไม่ทันใจครับ ขอเป็นแก๊สเลยแล้วกัน ลนแดงอย่างนี้ไม่มีหักครับ หลังจากลนเบ็ดเราก็มาทางห่วงนะครับ
เขาขึ้นบ้านก่อนนะป๊าป๊า
ครับ ทางออกให้มันอ้าอย่างนี้นะครับ เพื่อจะใส่ลูกหมุน นี่ครับ ทางเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ก็ใส่ลูกหมุนเข้าไปข้างในแบบนี้ครับ นี่ ชึบ แต่ของผมจะต่อ ต่อปกติแล้ว หลายๆท่านก็ใส่แค่นี้นะครับ ชึบ ก็จะเป็นห้อยสองตอนลักษณะนี้ แต่ของผมเนี่ยจะต่อสลิงลงมาอีกสักประมาณสองเซนนะครับ เพื่อที่จะให้ไปเกาะ บริเวณน่องของกบได้นะครับ อันนี้มันเกาะได้แค่โคนขานะครับ บางทีมัน ปลามันกัดแค่ขานะครับ เราก็จะต่อลงมาอีกนิดนึง ด้วยการใช้สลิงต่อลงมานะครับ ไม่ใช่สลิงสิอันนี้เป็นลวดเป็นนะครับ ลวดสแตนเลส ไปครับดัดลวด นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจัดทรงกัน ไม่ได้มีแม่พิมพ์อะไรนะครับดัดมือ ว่างๆก็ทำ ทีละ สามสี่ชุดไว้ใช้นะครับแล้วแต่ว่าจะหมานต้นไม้หมานกิ่งไม้อะไรขนาดไหน นี่ครับ ของผมจะเน้นยาวหน่อยนะครับเพราะว่า ใกล้กันมากเกินไปผมมองว่ามันมันก็เสียโอกาสนะครับบางทีกัดคงกัดขาเขียดเนี่ย กบอย่างเงี้ย อันนี้ ปักไปที่คางมันนะครับ ถ้าเอาแค่ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นขามัน ถ้าเราต่อออกมาด้วยใช้อันนี้ต่อออกมามันก็เกาะได้ถึงประมาณน่องมันนะครับ ผมว่ามันจะเพิ่มโอกาสนะครับ แล้วก็พิ้วด้วยถ้าทำอย่างนี้ เดี๋ยวมาใส่สนับกันต่อครับ ส่วนสนับของผมนี่ผมจะใช้ ลวดครับ ลวดผูกเข้าไปที่ตัวเบ็ด ประมาณนี้ แล้วก็ตัดส่วนเตินส่วนเกินทิ้งครับ แล้วก็ใส่ปลอกเข้าไปครับ ใส่ปลอกเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดระยะ ตัด เมื่อกี้อันล่างต่อไปอันบน อันบนก็วัดมาประมาณนี้ แล้วก็ตัดมา หยอดกาว เรียบร้อยครับ ใส่สนับ เสร็จแล้วก็หาสลิงมาใส่ข้างบนนะครับ ลักษณะนี้ครับ เอามาตั้งสนับนะครับทีนี้ ว่าอยากได้แข็งอยากได้อ่อนขนาดไหนก็เล็มเอาครับ ผมไม่ผ่านะครับ ผ่ามันอ่อนไหมครับ ผ่ามันเหมาะกับพวกกบกระโดดมากกว่า เลือกดูครับว่าชอบ เอ่อ สับสนับแข็งสนับอ่อนประมาณไหน สำหรับผมสนับบนเนี่ยผมจะเอาแข็งกว่าสนับล่างนะครับ เพราะว่ามันตีไปพาดกิ่งมงกิ่งไม้มัน มันแตกเร็วแล้วมัน เสียของนะครับ เราเน้นปลา เช็คสายให้ปลาอมชัวร์ๆแล้ววัดแรงๆดีกว่าครับ วัดดวงกันไปเลย สลิงนะครับ ใส่ลีดสลิง สลิงผมก็มัดเอานะครับ ชิง ตรงนี้ที่เป็นเกลียวก็ฟันเอานะครับ จริงๆได้เกลียวเยอะกว่านี้อยู่ครับ ถ้ามีสว่าน เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพามาฟันเกลียวนะครับ อันนี้ก็ใส่ปลอกลงไปก่อนนะ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าซื้อ ท่อหดมาผิดไซส์นะครับ เล็กหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ที่เหลือก็ใส่สลิงนะครับ เริ่มร้อนแล้วครับ แดดไล่ก้นมาแล้ว แต่แล้ว ก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเทคนิคอะไร ดีๆ มันก็ จะเอามาฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ แดดร้อน